<laughs> หลบไว้นะ ยักษ์มาแล้ว ปิดไว้ ปิดไว้ หลบ หลบ หลบยักษ์ หลบยักษ์ เฮ้ย
<laughs>
เอ๋แล้วปิดไว้ ปิดไว้ เอ้ยหลบหลบหลบ
อย่า อันนี้พ่อทำให้เพิ่มมัน
อันไหนพ่อทำทำโอเคทำเอาทำใหญ่ๆหน่อยได้ไหมคะ
มันสั้นนะ ทำมันสั้น
ถ้ามันเล็กไปอะค่ะ อืม นี่แหละ อันนี้แหละ อันนี้แหละ จะแค่แบบ เพิ่มรูไปฝั่งนู้นสวัสดีเดี๋ยวล่วงค่ะ โอ้พ่อช่วยด้วย <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้วันเกิดแสนดีนะพี่พี่วันนี้แสนดีหนึ่งขวบค่ะ Happy birthday to you เป่าอยู่ เป่าเค้กอยู่ Happy birthday to you ว้าวสวัสดี Happy birthday Happy birthday เขาทำเขาทำลูก
อ่ะเสร็จแล้วตั้ง
<laughs> Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you อ่ะเป่าเป่าเค้ก Happy birthday เป่าเค้กอยู่ Day Happy birthday Happy birthday to you. Yay!